พี่น้องมองนี่อีกจักดอกว่าต้น
อืมมองอีกสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกบ่าวพุ่ม
เจ็ดดอกพี่น้อง
นี่อยู่บ่ไกลกันซ้ำกับหมองเอามาหัน
อืม แต่ดอกว่าไงเป็นไหนเนาะ
แม่นสี่ดอกตูมกับสามดอกบานสองตูมสองตูม
อืมครับอีกดอกหนึงโอ
นี่ครับ อืม้ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
งามแท้ อีกสองดอกครับ
สองดอกงามๆเลยครับ
ดอกสองครับ งามอีกแล้ว
นี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพบกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะไต่เห็ดละโงกครับพี่น้อง
แม่นครับได้ยินข่าวว่าเห็ดระโงกออกพี่น้อง
แม่น
เขาได้บักหลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
เมื่อวานเขาได้เป็นกิโลในบ่าวภูมิคนแต่ละคนแต่ละคนนี่
ครับ แม่นเนาะ
แม่นครับ
อืมเขาก็เลยมาไต่เบิ่งก็เลยเห็นสองสามดอกพี่น้อง
ครับผม
อืมสวัสดีสงกรานต์ ปีใหม่เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
ปีใหม่ไทย
บ่แม่นสงกรานต์เขาเอิ้นว่าปีใหม่ไทย
ครับ
<laughs>
<laughs> บ่าวภูมิกับบ่าวต้นบ่มีสงกรานต์ครับพี่น้อง
แม่นครับ
มาเลาะเบิ่งคือเก่าครับ
ออฟฟิศอยู่ในป่าครับพี่น้องเอ้ยจักสิไปทางไหน
ออฟฟิศอยู่ในป่า พาพี่น้องไปหาเห็ดกันเลยครับ
ไปครับ นี่นะครับพอแล้วครับนี่
นั่นครับ
บ่หลายครับ
โอ้หลายใหญ่ห้าง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยครับพี่น้อง
โอ้ยนี่มาอีกแล้วแม่งอันนี้
อืม อวยพรพี่น้องในบ่าวต้น
ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆนะครับ
อืม อ่า
นี่ครับสองดอกงามๆหมุนนี้มาสองตาเลยพี่น้อง
โชค บ่ให้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
อืม
มันคือบานเนาะบ่าวภูมิ
อืมเฮาปล่อยให้มันบานเนาะ
แม่นหมู่บ้านเข้ามาเขาก็บ่เห็นเนาะ
แม่นบ่าวต้น
นี่ครับ
ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเห็ดเขียวกันจักดอกพี่น้อง
นี่ครับนี่หมองละดอกสองดอกนะบ่าวภูมิ
แม่นครับ
นี่ครับอืมดอกงามๆอยู่ครับ
อืม
นี่ครับ
พี่น้องเห็ดก็หายากแล้วครับ
แม่นครับ ฝนก็บ่ตกลงมาเทียนะบ่าวภูมิ
แม่นครับดอกสองพี่น้อง
อยู่บ่ไกลกันปานใดเนาะ
ครับผมเห็ดเขียวพี่น้องนำเดินนำกันครับ
เริ่มจะดอกนี้เลย
ตอนนี้จะม่วงของบ่าวต้น
อืมบ่ได้ดอกบ่าวภูมิ
แม่นบ่เออ ตอนนี้จะม่วงของบ่าวต้น
ตอนนี้น่าสิประมาณตีสาม
แม่นบ่ ตีสามคนนอนอยู่เนาะ
แม่นตีสามนี่กำลังนอนแสบๆเด้ บ่าวภูมิว่าไปบ่าวต้นว่าซั่นไปหาเห็ดเพิ่นว่าก็เลยมาซ้ำ
อืม
เห็นบ่
เห็นบ่บ่าวต้น
นี่ครับ
นั่นครับ
อืมพอได้เก็บได้เล่มอยู่ครับ
มาซ่อมเมืองเห็ดระโงกเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นครับ นี่ยังอยู่ได้บ่าวภูมิ
แม่นบ่ ซ่อมไปนำกันครับบรรยากาศแรงๆครับ อืม
นี่ครับ
สมครับพี่น้อง บานเบิ่งเครื่องอยู่
อืม มันคือมันอยู่ผู้เดียวมันบ่ย้านบ่เนาะบ่าวภูมิ
อืมหลายดอกเด้อ
แม่นบ่
หมู่เดียวกันนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
หลายดอกพี่น้องบ่าวต้นหม้องนี้เนาะ
อืมมันกำลัง แม่นหลายดอกอยู่นะมันกำลังจูม
แม่นอยู่
ดอกแข็งๆงามๆนี่เห็นแน่นี่
แต่ว่าตูมมันคิดหน้าแตกแต่ว่าต้น
มันบูดินขึ้นมาฝนบ่ตกจักเที่ยบ่าวภูมิ
อืม อ่ะ นี่ครับ
งามเลย
พี่น้องฟังพี่บัด
นี่มีแต่ดอกบ่าวภูมิพี่
สองดอกเนาะ
สองดอกกัน
อืมนี่ครับ
อืม
โอ้แตกแล้ว
บ่ได้ดอกบ่าวต้น
ไม่ได้เอาไว้ซะ
อืม ครับวันนี้ไปหานำกันครับพี่น้องมื้อนี้
ครับผม
ครับ เห็ดส้มคล้ายๆเห็ดนางแหล่เนาะ
แมน
บ่าวต้นเนาะ
แต่พวกเราก็เกินเห็ดลังแหล่ได้ป่ะพุ่ม
อืมก็ประมาณนั้น
พุ่มอยู่เงาไม้ก็มีป่ะพุ่ม
ไปนำไปกันเลยครับพี่น้อง
นะ ไปเลยครับ
นี่ครับ
งามมาโอ้ย
อืมสองดอก
นี่ เงียบไปหมองใดก็พอแต่ตัวแนวนี่
ตัวหยัง
ตัวแมงมุมกลืนนะ
อืม
ของมักเขาเนาะ
มันสิตื่นยก
บางทีมากินขาเห็ด
นึกว่ายิงขามัน
บ่เดี๋ยวบ้าพุ่มก็เล่นอีกมาหอยบ้าพุ่มเล่นดอกมันนี้ <laughs> มันจะเด็กอยู่นะ ไปบ้าพุ่ม
นี่อีกบ่ ไปพี่น้องยังไม่ต้องกันครับมื้อนี้
เป็นไงแล้วนะครับ มันเป็นหมมันเหรอบ้าพุ่ม
นั่นครับนี่ครับ เป็นโฮมมันเลยเนาะ
โอ้เท้า
อ๋อนี่ครับ งามๆเลยเนาะ
ดอกงามๆนี่
อืม นี่ครับ
โอ้ย แต่มันหันออกเป็นใหญ่ใหญ่ๆไปนอกมูหนึ่งนี่บ้าพุ่ม
แม่นครับ
นี่ครับ มาไปดีกับนี่บ้าพุ่ม มันสิหลายก็สองอยู่บ้าพุ่ม
อืมก็ต้องเอาแค่สองดอกพอแล้วต้น
มันใบไม้มันปกเขาก็เอาแนวนอกมาเลยแล้วมันคือใบไม้อีหลีนั่น
แม่นครับ ครับอีกดอกนึงครับ
ครับแต่มันดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึงครับ
ครับพี่น้อง
สองดอก
ครับตรงนี้เป็นยุ้มเลยพี่น้อง
เห็ดสมเนาะบ้าพุ่มเนาะ
ครับ
เห็ดสมเริ่มออกอาละวาดได้ป่ะ หลังจากเห็ดเขียว
อืมออกพร้อมกันแล้วว่าต้น
แมน
อืมนี่ครับอีกสองดอก
นี่ครับ อีกสองดอกครับ นี่ครับ
พออีกหมู่หนึงเหรอครับ
นะครับเห็ดส้มครับ
อืมบ่มีบ่มีดอกเนาะหมู่สองเนาะ
อืม แมน มีจมูกหนึ่ง
<laughs> มีแต่หมู่หนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ
อืม
ไฟก็จ้าให้เนาะบ่าวต้นเนาะ
อืม
เพราะว่า ทำแรกมันต้องใส่ไฟเนาะ
แม่นแม่นมาพูดอันเห็ดเขียวเนาะมัน
นี่ครับ นี่เขียวบัด
โอ้ยยังมาหลงสวนอยู่น้ำมูเขาเนาะเห็ดเขียวเลย
อืม
ครับนี่ดอกนึงครับเห็ดเขียวนี่ครับ
อือฮึ
มองแล้วดอก มองแล้วดอกเก่าพี่น้องเลย
แม่นครับ พี่หมองก็ดอกครับ
บางทีเขามาเห็ดสมเนี่ยมันนี่มาพุ่ม
แม่นได้อย่างไรเนาะบ่าวต้นเนาะ
เนี่ยมันขึ้นเห็ดสมยางงามเลยมาพุ่ม
ไปไปเอาอีกดอกนึงบ่าวต้น
ไป มองได้มาพุ่ม
พูดทางหน้า
นี่มองนี่สองดอกครับ
แม่นบ่
นี่
พอผู้เห็นดอกเดียว
นี่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆบาตัวเห็นดีดีเด้ นี่ครับ
พี่น้องมาพอเห็ดเลย
เห็ดกอใหญ่ครับ
เห็ดตัวใหญ่ครับ
นี่กำลังเป็นจูมเลยนี่
อืม อุ้มได้ละบ่าวต้นจำไว้นะ
อุ้ม โอ้ที่จำได้บ่ได้บ่พุ่มเลย
จับอุ้มย่ำแรงพี่น้อง
เนี่ยมันขึ้นนี่ไปแต่ทุกที่ได้ว่าพุ่ม
แม่นเนาะ
มันจะได้จักดอก
นะ
มันนี่ได้หาสี่ดอกแล้ว
มันบานออกก็อยู่ดอกไงครับเนาะบ่าวต้นเนาะ
โอ้ยเต็มตาผมแล้วบ่พุ่ม
นำมานำกันครับพี่น้อง
ต้องสิ
นี่ครับ กำลังตูมงามเลยเอาบ่าวต้นเอาเลย
โอ้ยนี่เป็นกีก็มีมาพุ่ม
แม่นปล่อยไว้ปล่อยไว้
ปล่อยไว้เนาะ
อืมปล่อยไว้นั่นไต่ตีนบ่าวต้นน่ะ
ใช่ใช่
อื
อุ้ย
ม
นี่ครับ
นั่นครับกำลังงามๆเลยเนาะ มีอีกบ่
ว่ามันเห็นอยู่พี่ได้ป่ะพวก
อ่ะลองหาเบิ่งกันนะ
โอ้พี่ นี่นี่ นี่ครับ
อืม
โอ้พี่
โอ้ย มันบานออกมาสิได้ยังไงบ่ต้น
อืม ได้แล้วบ่าวพุ่มน่าจะเบิดแล้วบ่าวพุ่ม
อ่ะเปิดแล้วล่ะพี่น้อง
นี่ที่ได้บอกได้เลย
ไปหาไปนำกันครับตอนนี้ก็ตีสี่แล้วเนาะพออีกแล้วครับพี่น้อง
หมูเนาะบ่าวพุ่ม
เมียนครับเป็นหมู่เป็นจายเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่น
แต่ย้อนเนาะคือเจ้ามายามแลงเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นเขาจะมาไต่ดอกเห็นมันก็สิงามกว่ากันนี่บ่าวพุ่ม
อืม มันพอง่ายพร้อมเนาะ
นี่ครับ แม่นเนี่ยสาว่าแต่สาดไฟไปไหม
อืม
มันก็เหลี่ยม แห้งเห็นละโงกแห้งเหลี่ยมบ่าวพุ่ม ใช่ไหม
อืม
นี่ครับ
งามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
อืมมีแต่ดอกงามๆขันเฮามาสวยมันก็สิเฒ่าแล้วว่าพวกเฮาว่า
อืม นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงเนาะ
นี่ครับ นี่ แม่นครับ
บรรยากาศหาเห็ดยามแลง
มันข้าวหมานเห็ดส้มหลาย
แต่ว่า ก็บ่อยากบ่อยไปไหนเลยพี่น้องมันหลงป่า
มันหลงป่าพี่น้องไง
อืม
แง่มันคือนี่แง่ไปทางไหนนี่คือกันเบิดอรดป่า
อืมแม่นครับ
นี่ครับ
แต่ว่าดอกเห็ดงามเนาะบ่าวต้นเนาะ
ดอกเห็ดนี่งามบ่ต้องว่าถึงเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องเอาดอกสีเขียวๆเด้อครับพี่น้อง
อืมเห็ดเขียวครับนี่
อืม
ปะปนกันไปกับเห็ด
เห็ดส้มเนาะ
เห็ดส้มครับ
เห็ดส้มยามแลงเฮาพ้อหลายแต่ว่ายามเช้าเฮาบ่ค่อยพ้อเนาะบ่าวต้นเนาะ
พออะไร ยามเช้าบ่ค่อยพอ คนเขาจะเก็บไปก่อนบ่าวพุ่ม อยู่ดอกเดียวโคโดเลย
อืม
นี่ครับ
ปาดงามขนาดเนาะ
งามงามเห็ดละโงกนี่ครับมีไข่ให้มาบ่าวพุ่ม
อืม บ่มี
บ่มี
ไข่อยู่ตลาดเด้อบ่าวต้น
โอ้ย ไข่เห็ดบ่เป็นไข่ไก่เว้ย ไปครับพี่น้อง มาพุ่มเหล่นไปแล้ว
เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง
อือหือ
อืมงามขนาดเนาะ
นี่คือ ขาเห็ด
ดูนะ
บ่เป็นขามันนี่พี่น้อง
นึกว่าขา นึกว่าสิขามัน
ขาเห็ด บ่ขาเห็ดเห็ด
อืมยามแลงบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็เล่นคือเก่าพี่น้อง มีอีกบ่บ่าวต้น
โอ้ยเห็ดเขียว
เห็ดเขียวเก่าเนาะ ดอกน้อยๆนึง
นี่ครับ
ไปย่างหาเห็ดระโงกต่อกันเลยครับพี่น้อง
ครับผมไปครับนี่ก็เห็น
เคยเห็นบ่ครับ
คล้ายๆเห็ดส้มครับพี่น้องนะ
แม่น แต่ดอกมันแข็งอยู่เนาะ
แม่นดอกมันแข็งกว่าเห็ดส้ม
อืม
เป็นหมูเลยมาพ่อพี่
เป็นหมู่เป็นจาเนาะ
แม่น บ่ดอกจ้า เอาหมูดอกครับ มันจะได้หลายเนี่ยหมูพี่
อืม หลายเลยครับพี่น้องเป็นหมู่เลย
ก็ต้องเป็นจูม
อืม
ก็ต้องขึ้น
มายามแลงก็สิได้แนวนี้เนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นยามเช้าก็น่าจะได้อยู่แต่ได้มันจะได้ดอกบาน
แต่ว่าคนหลาย
คนมันหลายพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
งามขนาด
ก็ต้องมองมาพูด
ดีครับข้างใน
โอ้
โอ้ย เอาดอกนี้ก่อนบ่าวต้น
เหมือนแนวไหนเนาะ นี่ มันอยู่ในเลยป่ะพุ่ม
อืม
นี่ครับ
อ่ะ ลองหาเกียร์เบิ่งกันนะบ่าวต้น
เคลียร์กับพ่อแล้วเนี่ยบ่าวพู
อืมเห็นบ่
นี่ครับ
เกียร์กระปุกไว้น้ำเมื่อบ่าวต้น หากันต่อเลยครับพี่น้อง
ไปหากันต่อเลยครับหาเห็ดหาเห็ด
<laughs> แม่นอยู่
เดี๋ยวหาต่อเถอะ
หมู่เดียวกันเนาะบ่าวต้นเนาะ
นี่ก็เห็นดอกสีงามมันแข็งพร้อมครับ
อืม
ดอกนึง
นะ
นี่ครับ
ครับ
เห็ดเขียวครับผม นี่ครับของละดอกสองดอกครับ
อืม
อีกดอกนึง ให้อยู่มันดอกงามดอกแข็งอยู่บ่าวพุ่ม
แม่นอยู่ครับ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
แมนพ่อได้เก็บ
แต่ว่าดินแห้งแห้งพี่น้อง
แมนแต่วันนั้นเห็นยังออกได้บ่าวพุ่ม
แม่นเงือดหลาย
แมนอยู่ไปพูดดอกนึงบ่าวพุ่ม นี่ดอกนึงครับ
อ้าวพี่น้องก็พอเห็ดระโงกแล้วครับ
ครับ
ตากไฟใส่กระเหลื่อม นะ
สองดอกครับสองดอกนี่
อืม
หักดอกมันมาพุ่ม
อืมหักดอกมันมาต้น
หักดอกเห็ดนี่ล่ะ <laughs> โมเมนดอกมัน
<laughs>
จอบแต่สิเหรียญได้เด่นมาพุ่มก็ได้
พุ่มกี่เหรียญได้พี่น้อง
โอ้ย
แต่บ่เหรียญกี่ <laughs> อ้าพี่น้องบ่าวพ่อเห็ดระโงกแล้วครับ
เห็ดระโงกมานี่มูนี่แปดดอกมาพุ่ม
อืม แปดดอกครับ
นี่นี่
ป่านี้เฮาบ่เคยเข้าเนาะบ่าวต้นเนาะ
แมน นี่ครับปีนี้ยังไม่ได้เข่าเลยมันก็ได้มาเข่านี่นะบ้าพุ่ม
อืม เขาเทแรกของปีครับพี่น้อง
อืม
ทำเสร็จไปเลยบ่าวต้น
อืม
เป็นพี่น้องโอ้
เป็นเป็นน้ำมันบาน
ย
นะครับ
เป็นบานเบิดโอ้เสียดายเนาะบ่าวต้นเนาะ
อืมกิน
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
เอาได้คือเก่าบ้าพุ่ม
แม่นอยู่ อืม
นี่ครับ อืม
งามขนาด
งามแต่แต่เจ้า
อืมเจ้าเป็นเจ้าเหนือบ่าวต้น
เจ้าเรา เหนืออยู่เหนือสุรินทร์มาหน่อยนึง
<laughs> โอ้โอ้หูอยู่เศร้าเขา
อืม ครับ
อืม
เหนือสุรินทร์มาหน่อยนึงเจ้า
อืม หมานเนาะบ่าวต้นเนาะมื้อนี้เนาะ
หมาน
แต่ว่ามาที่ดอกบาน
เนียนโอ้ดอกบานเก่าได้บ่าวพุ่ม
อืมแกงแซ่บคือเก่าเนาะบ่าวต้นเนาะ
แกงแสบที่เก่าครับ
ไปพี่น้องหาไปนำกันครับ
ไปครับ หาไปน้ำกันครับ
เห็ดส้มอีกสองดอกครับ
อืม มันเหลียตาเขาเจ้ามันเอาบ่าวพุ่ม
แม่นคือบ่าวต้นดอกใหญ่เนาะ
นี่ครับ ดอกใหญ่ๆงาม
นี่ครับพออีกแล้วครับเห็ดระโงกครับ
ๆอีกดอกนึงนะบ่าวพุ่มเนาะ
ครับ
นี่ครับ
มองว่าดอกสองดอกเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ได้อย่างหลายเนาะบ่าวต้น
อืม แมนครับ
ไปตามล่าไปนำกันครับ
ครับผมไปครับ อืมเอาเห็ดส้มอีกดอกนึงนะบ่าวพุ่มเนาะ
อืมงามดอกนึงเนาะ
งามงามครับ
กลุ่มเดียวกันครับ
นี่ครับ โอ้ย ดอกนี้บ่าวพุ่ม มันกำลังขึ้นบ่ เนาะ
แม่นมันสินเลยคือ
โมเมน
<laughs>
โมเมนขึ้นแนวนั้นโอ้ย มาพุ่มนี่ก็เลย โอ้ย พี่น้องเลยเบิ่งคำเว้าเด้อ มันจีนคือว่าสันเบิ่งนี่ หมายถึงมันกำลังเป็นจูแหม
อ๋อ
โอ้ย
เข้าใจแล้วบ่าวต้น
เออ
ไป มีอยู่บ่ว่าต้น
บ่น่าจะมีหรอกบ่าวพุ่มบ่มีอยู่มีอยู่พี่พี่
ไป
ข้างในข้างใน
ไปย่างไปกันเลยครับพี่น้อง
นี่นี่นี่เอาดอกนี้ก้อนนี่นี่นี่ นี่ครับพี่กับข้างใน
ย่างไปนำกันครับพี่น้อง
เห็นบ่บ่าวพุ่ม
เห็นอยู่ครับเอาเลย
นี่ดอกนึง นี่ครับสามดอกครับ
อืม
อาจจะเบิดแล้วบ่าวพุ่ม
เบิดแล้ว มาใส่กระตาบ่ต้น
อ๋อเห็ดส้มมันคืองามแท้ สิเต็มตาแล้วบ่าวพุ่มโอ้ย
อ๋อ แม่น ใส่เบิ่งให้พี่ให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ
นี่ครับ
โอ้มีแต่เห็ดงามๆเนาะบ่าวต้นเนาะ
นี่ครับเห็ดส้มเห็ดระโงก
ครับมาตั้งไกลว่าในพอเห็ดระโงกอยู่ครับพี่น้อง
เห็ดส้มก็เอาเนาะบ่าวพุ่ม
ไป
ครับ
สามดอกครับมองนี่
นะพี่
ย่างไปนำกันเลยครับ
เห็ดเผาไหมบ่าวพุ่ม
แม่นบ่
อืม โอเคครับ
ครับอืม
นี่ครับ สามดอก
พูนข้างผมมาต้นอีกดอกนึง
เอามีอีกอยู่บ่
พูน
เอาพี่
อืม
นี่ครับ
นี่ครับมือไม้ครับ
มีสามดอกเนาะบ่าวพุ่ม
นี่ครับ
ไม้ใหม่กันหนานะแม่นบ่
อืมเขาต้องเคลียร์วาสนาพอแต่เห็ดดอกบานเลยครับพี่น้อง
โอ้ดอกบานเก่าดอกพี่น้องเลย
อืม แม่นอยู่เนาะขึ้นชื่อว่าเห็ดเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่ เป็นชื่อว่าเห็ดบาบาต้นบ่หิครับ
อ่ะ
เอาเบิด
นำหลากันต่อเลยครับ
น้ำลา <laughs> น้ำหนาไหนบ่าวพุ่ม
นำหลาเห็ดเห็ด
ตามล่าสันตัว
มองว่าดอกสองดอกแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
ดอกไงดอกงามพร้อมนะ
เห็ดเขียวสองดอกครับ
ดอกงามตัวบ่าวพุ่ม
งามเลยเนาะ
ขากระใหญ่ บ่าวพุ่มได้ยินเสียงคนเอิ้นกันบ่
ได้ยินอยู่ว่าต้น เริ่มมาแล้วพี่น้อง
เริ่มมาแล้วบ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็สิเต็มตาแล้ว
แม่นสิเต็มตาแล้วพี่น้องอ๋อคือดอกงามแต่เนาะ
อืม เอ้ยเห็ดเผิงเหลียงดอกนี่แม่บ่าวพุ่ม
อุ้ย งามขนาดเนาะ
อืมงามขนาด
คือจังบุญทลิกเนาะ
แม่น
พออีกแล้วพี่น้อง เห็นไหม
เห็ดละโงก
ละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงกบ่าวพุ่มเห็ดละโงก
อื ม
ทำมาท่านี้เข้ามาเห็ดละโงกนี่บ่าวพุ่ม
แม่นครับ
นี่ครับ
อ๋อแต่ว่าบ่หลายเนาะ
แม่นหมองละไข่สองไข่หมองละดอกสองดอก
ดอกละดอกสองดอก อืม
นี่ครับ ไปครับ ตำรวจตามเทียบไปน้ำกัน
นี่ครับอีกดอกหนึงโอ
อืม้ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกนี่ครับ
งามแท้ นั่นครับปาดพี่น้อง พูนน่ะ
อืม
โอ้ยเห็นละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงกบ่ว่าพุ่ม
พูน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 
อ๋อพี่
พูน
พุ่นโอ้ย
พูน โอ้ยเอามาต้นเก็บเลย
อ่ะเริ่มที่ดอกไหนก่อนพี่บอก
อ่ะดอกนี้ก่อน เอาดอกสูงก่อนพี่น้อง
อืม
อืมหมานคือกัน
นี่ครับ เอาดอกจูมก่อนเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
นึกว่าที่พ่อที่ดอกบานเนาะว่าต้นเนาะ
ดอกบานนี้จะเอาเนาะ
ครับ
นี่ครับ
ขาบ่ได้
ทางมัน
อืม
อืม
โอ้ย
โอ้ยขาบ่ได้อีกแล้วบ่าวพุ่ม
บ่เป็นหยังเอาใส่กระตา เอาดอกบานมาเนี่ย อืม มาเนาะ
ใช้ดอกบานนี่ก็ เอากินอิ่มพอดีบ่าวพุ่ม
แม่นบ่าวต้น อ่ะนี่ดอกตัวนี้สองดอกพี่น้อง
บ่าวพุ่มคือตาดีแท้เนาะ
ว้าว
ยังเครดิตให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ยังหยองเพิ่นหลายเพิ่นสิลอยเด้ <laughs> นี่ครับ
ตัวนี้บ่ยังบ่ออกครับพี่น้อง
นี่ครับตื่นตันใจในเห็ดละโงก
เออ ตัวนี้
ได้เก็บ
บ่าวเว้าหยังบ่ออกพี่น้อง
ได้เก็บน้องข้าเจ้าแล้วเห็นแต่ข้าเจ้าเก็บ
อืม แม่นครับ
พี่น้องมองนี่อีกจักดอกว่าต้น
อืมมองอีกสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกบ่าวพุ่ม
เจ็ดดอกพี่น้อง
นี่อยู่บ่ไกลกันซ้ำกับมองเอาบ่หัน
อืม แต่ดอกว่าไงเป็นไหนเนาะ
แม่นสี่ดอกตูมกับสามดอกบาน
โอ้ย นี่นี่ก็คิดว่าสิได้เก็บเห็ดระโงกเนาะบ่าวต้นเนาะ
นี่ดอกนึงบ่าวพุ่ม
อ่า คือจังตุ๊กตาเนาะบ่าวต้น
แม่นบ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดละโงกคือบ่าวพุ่มมาล่ะ
นี่ครับ
นี่
อืม
งามไหม
เอาไปแกงเนาะบ่าวต้นเนาะดอกดอกบานเนาะ
เออ เอาไปออกแล้วโอ้ยอีแม่ว่าแซ่บว่าซั่น
แม่น
บ่าวต้นแกงเมื่อคืนบ่าวพุ่มยังว่าแซ่บอยู่บ่าวต้นแกง แม่นบ่
แม่นครับ อ่ะ
ครับ
อืม
อืม อืมมื้อนี้เฮามา
ตัวนี้เต็มตาแล้วครับพี่น้อง
มาเห็ดละโงกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับปะตามล่ากันต่อเลยครับ
ครับผมไปเลยครับ
มันเป็นตามล่าต่อเด้อพี่น้อง
ตามหาหาเห็ดครับ
เศร้าแล้วครับพี่น้อง ได้บ่เนาะเพิ่งกันนะว่าต้น
เห็ดละโงกบ่พุ่ม
ให้บ่าวพุ่มเขาทางไหน
ที่เบิ่งบ่ทั้งที่
นี่ ดอกบานเก่าพี่น้องเอาเลยจัดการเลยบ่าวต้น
ดอกบานก็เอาครับ
ครับ
บ่เอาบ่ได้ครับของแซ่บ
อยากแสงหน่อยเด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ
กำลังเศร้า
แจ้งแล้วแจ้งแล้วคนก็มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
อืม
เต็มตาเลยครับ
เต็มตาแล้วครับจริงๆแล้วมันขึ้นมาบ่ได้
อืม
โอ้ย
มันขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง
มาพูดเมย หักสร้างมันเนาะ
นะบ่เป็นหยังมันขึ้นมาบ่ได้
นี่นี่ดอกหนึ่งโอ้ย
มีสองดอกตัวละ
อืม
ว่าต้นบ่เห็นบ่
มัว น่ะเห็นว่า
อืม
ดินมันแห้งข้างนอกไหม
แม่น
นี่ครับ
นี่ครับ
อีหยังนี่บ้าพุ่ม
เห็ดระโงกบ่าวต้นแต่ว่ามันบานเนาะ
อืมบานก็สร้างมัน เอาคือเก่า
ได้อยู่เนาะ
อืมได้
นี่ครับ
บ่ได้จังไหน อืมนี่
อืม
ตัดโบกันใหม่ซะเดี๋ยว
เออ
อืม
นี่ครับอีกดอกนึง
นี่ที่เราพี่น้อง
คนมาพอๆเนาะบ่าวต้นเนาะ
แมน
ช่วงนี้เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออก
แมนครับ
ไปไปเอาอีกเลยครับพี่น้อง เห็ดกับไข่โพ่นครับ
มาครับทั้งที่ผมกับไฟพุ่นเป็นแค่ในบ่าวพุ่ม
ย่างไปนำกันครับพี่น้อง โอ้นะหลายนึงพี่น้อง
อืมนี่แหม้
โอ ย
ถ้าเจอมาเหยียบไว้แม่นบ่าวพุ่ม
เอาดอกบานเข้ามาต้น
อืม
อืมหอมขนาดได้นี่
อืมครับ หอมขนาดบ่ทันจี้ยังหอมอยู่
นี่เขาเหยียบไว้พี่น้อง
อืมอืมเขาเจ้าเหยียบไว้ครับ
จะเป็นคนเหยียบหรือว่าแมงมุมเกลือกิน
บ่ว่าคนเหยียบแล้วบ่าวพุ่มลักษณะนี้
โอ้โหเป็นจีเป็นจีว่าต้น
พี่พี่เอาดอกดีก่อน สองดอก
อืม
นี่ครับ
ปาดปาดพี่น้อง
ที่ละ จะดอกงาม
ไปเอาดอกตูมมันนี่
อืม ไหนอ๋อพี่ แล้วมันกำลังผุดดินไหมบ่าวพุ่ม
แม่นบ่าวต้น พุ่น
อืมปวก ปวกกับปะนั่น
ปวกกินเนาะบ่าวต้นเนาะ
นี่ครับนั่น
บ่แม่นห้อยคนเหยียบดอกบ่าวภูมิว่าปวกกิน
แมนมันมุนไหมบ่าวพุ่ม
แม่นบ่
แมนก้นเหยียบละ
ครับพี่น้องพี่น้องบ่าวต้นพอแล้วครับยังมาจะเข้านึงก็พอแล้ว
ไปครับ นี่ครับนี่ครับนี่นี่
นี่ละโงกพี่น้อง
สองตูมสองตูม
อืม
นี่ครับ
นั่นน่ะ
โอ้ขาวดอกนึงบ่าวพุ่ม
ไปนำกันครับ
มืออื่นน่าจะขึ้นอีกได้บ่าวพุ่ม
แม่นแม่นบ่าวต้นมื้อนบานแท้ดอกที่เฮาบ่เห็น
แมน บ่น่าจะบานน่าจะเป็นดอกตูมแบบนี้แหละเพราะว่ามันอาจจะเป็นไข่อยู่ก็ได้
แม่น แม่นครับ
ครับผมไปครับ
งามเลยครับ
ดอกยางไงเนาะ
แม่นครับ
นะ
งามอีกแล้ว เอาพอให้เขียวเป็นหมู่พี่น้อง
นี่ครับ
ครับเห็ดละโงก
ผมเก่าเฮาน่ะเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
แม่นเห็ดละโงกก็มีพี่น้อง
นะครับ แม่นครับ
เอาให้เขียวก่อน
ขนาดมากคู่มือก็ได้เก็บคู่มือนะครับพุ่มนี่
แม่น
นี่ครับ
มีอีกบ่
นี่มีบ่าวพุ่ม
ไปนำไปเลย
ไปครับมามา
นำไปเลยมันสิไกลเนาะ
เออน้ำนี่นี่ละพุ่มนี่ละ ไปเลยมันติดใจโพด
นี่แหละห่มเหนียวเอาเห็ดละโงกมาว่านมาก่อนเนาะ
แม่นครับ
เอา
มุมนี้เข้ามามือได้เราก็ได้เก็บเห็ดเขียวครับ บ่หน่อยก็หลายได้บ่าวพุ่ม เขาได้เก็บนี่ครับ นี่ จะดอกงามๆครับ
งามเนาะ มาตั้งแต่ตีสี่จนฮอดจักโมงบ่ต้น
ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ
ไปไปเอาเห็ดละโงกมา
อันนี้เห็ดละโงกด้วยครับ
อืม
ดอกบานอยู่ทางในได้บ่าวพุ่ม
แม่น ไป
งาม ดอกบานมันสองดอกครับ
อ๋อ อืม
เออนี่ครับ
วาสนาได้แต่ดอกบานเนาะบ่าวต้นเนาะ
ไหนแต่ดอกบานครับ ดอกบานก็เอาครับแกงแซ่บคือกัน อ๋อ
เขาไข่พ่นอีกสองดอกพี่น้อง
อืม นี่ครับ
อืม
นี่ดอกนึงนี่บ่
พี่
อ๋อ
ดอกงามเนาะ
งามอยู่ครับ
วิจีหอมขนาดเนาะ
หอมมีแต่ดอกเงี้ยงามๆเลยบ่าวพุ่มโอ้ยพี่เป็นจูมเลย
อืม โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่ครับพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นอยู่ว่าต้น อืม ใช่ครับ
อืม
นั่นครับ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่าวต้นเนาะ
เนียนคุณ
ไปไป
ดอกใหญ่ๆงามๆสินะ
ไปดอกอีกอีกดอกนึงมาต้น
ข้างในมาพุ่ม
ไปนำไปกันเลยบ่าวต้น
เออนั่นนะ
อ่านี่พี่น้อง งามเนาะ
ท่านเบิดได้ป่ะพุ่ม
ไป
พี่พี่
โอ้ยออกเป็นแพร่เลยเนาะ
โอ้ยหนึ่งมีดอกสามดอก
สองดอก หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
นี่ครับ
อืม
ผลระบนอ
สีต้องเปิดเบิ่งเนาะ
แม่น
นี่กระตาไม้เฮาพี่น้องเอามาสองกระตา
แม่นครับ
เอามาแยกเห็ดออก ส่วนกระตาใหญ่ ส่วนกระตาใหญ่ทางสุด มันบ่เจ้าว่าพี่น้อง มาพี่น้องเอาอีกสองดอก
สองหลอก
<laughs> สองดอก
เป็นคงจริงแล้วสองหลอกสองหลอก
<laughs> สองหลอก
อยู่ เป็นคนไทยอยู่ดีเป็นคนจีนนะพี่น้องเอ้ยสองหลอก
โอ้ยมันโหนบถองเอาไปแก้วเห็ดละโงกมานี่
หามามาพุ่ม
อ่ามีสองตาพี่น้องมันนี่ อืมพาผู้มาเสียงพี่น้องไว้มา ไปไปเห็ดละโงกครับ นะ
มันจะดอกบานแล้วบ้าพุ่ม
มาที่ดอกบานเนาะ
ดอกบานก็เอาครับ
เพราะว่าตาหนึ่งเอาไว้แยกดอกบานเนาะบานต้นเนาะ
แมนครับ ตาหนึ่งดอกบานตาหนึ่งดอกจูมครับ นี่ครับ
แยกขาออกคนละตาเนาะ
แมน แต่ราคา นี่ครับ
อืม
อึ๊บนี่ครับ
อ่ะ
อ่ะ
อืม
หมานหมานครับ
อ่ะ
ไปครับ
เดินทางกันต่อครับพี่น้อง
ทำพูดพี่ให้สมบ้าพุ่ม
ได้บ่
พี่พี่ หนึ่ง
อืม สอง
สอง อีกครับอีก สามสี่ติดกันมาเลยมาพุ่มนะ
อืม
มีดอกนี้จะดอกงามๆ
งามขนาดพี่น้องนี่ดิล่ะ สองกระตา
ไปครับพี่น้อง
มันสีเต็มแล้วครับ
ตาสอนจะสีเต็มเนาะมาพุ่ม
อีกสองดอกครับ
สองดอกงามๆเลยครับอืม
มาพอเป็นมูครับ
เป็นมูเลยมาพุ่ม
อืม
นี่ครับ
ไป ไป ข้างผมพี่น้อง ยางไปแล้วครับ ยางไปกับบ่าวต้นครับพี่น้อง
ครับผมอืม
นะ อืมดอกงามขนาด
นี่ครับ คือดอกงามๆหุ่นดอกหนึ่งขางกระตามาพุ่ม
ไป ยางไปเลยครับต้น นี่ครับ อืม
มันคือจังดอกนี้เบิดคู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
งาม
นี่นะ มันเกือบเต็มท้องตาเลยพี่น้อง
พี่พี่ข้างพี่มาพุ่ม พี่ข้างพี่มีอยู่พุ่น
อืม นี่นะยังเจอยังพอ
อืม นี่ครับ
อืม คุณนะ โอ้สะออนไลน์
เห็ดเห็ดข้างพี่ มันดอกเห็ดนี่ งามหลาย
โอ้ย เห็ดกออาละวาด
เห็ดส้ม
เห็ดสมอาละวาด
เห็ดก้อนใหญ่ก็กำลังออกเป็นดอกจูมเนาะ
แม่นครับ
เข้าได้อยู่
อืม
นี่ครับ
ครับพี่น้อง
พี่พี่พี่ นึกว่าเบิดแล้วโอ้ย
กำลังมาสิเบิดแล้ว
ง่ายๆพ่อ
ยังยังแห้งพอเนาะ โอ้ย อืม
อืม
ซ่อมซ่อมไปนำกันครับพี่น้อง
นี่นี่นี่บ่าวภูมิ โอ้ย นึกว่าแม่นเบิดแล้ว ว่าเบิดจะเที่ยดอกนี้
เอ้ย
นี่ครับ
ปาดหมองนี่เป็นหมู่บักใหญ่พี่น้อง
นี่ก็เป็นหมูคือเก่าเนาะบ่าวภูมิ
แม่นครับ
นี่
อืมเป็นหมู่เป็นใจแล้วพี่น้อง ไปล่ะ
เย็บเย็บเย็บ ห่วย
<laughs>
บ่าวภูมินี่แม่ ครับ
ยามเช้าละหัวได้พี่น้อง
เมื่อคืนน่ะนะ
อมบูดอยู่
โอ้ยปากปากพอบ่ไปเพิ่นว่าพี่น้องเลย
<laughs> พาว่าโอไป
มันเศร้าหลายเพิ่นว่า
ใช่ล่ะ
พี่พี่
อ่านี่ดอกนี้บ้าต้น
นี่ก็ดอกมันง่ายนึงพี่
เดี๋ยวเอาขึ้นยางไปก่อน
โอ้ยมันก็เลยเป็นกีแม่
โอ้คือดอกไงแท้
ดอกยางไงเลยนี่
อืม
นั่น ก็อยู่ข้างนอกมาพุ่ม
ไปล่ะ ไปพี่น้องย่างไปทำกันครับ ขี่บ้าต้นอ้ออ้อข้าเครื่องใหม่
เออเออข้าเครื่องไหม โอ้ย
อ้าว
จริงว่ากังว่าบ่ออกพี่น้องเลย
เป็นหยัง
นี่ครับ อ่านี่ครับเห็ดเท่ามันนี่
พาพี่น้องเฮาฮอดรถแล้วครับนี่แหละครับ
ครับผม
ใส่ละบ่าวต้นเอากระตาน่ะมาเบิ่ง ปาดพี่น้องสองกระตามื้อนี้ มันเมื่อวานพี่น้องแต่ว่ากระตานี่บ่าวพุ่มที่แรกเอามาใส่ดอกบานเนาะ
แม่นครับ
อืมเอามาหิวไว้กับบ่าวพุ่มแล้วก็หิวกระตานี่บ่าวต้นหิว
ครับ ตานี่มันมันเต็มบานนี้
แม่นอยู่ครับ
ก็ได้ต้องมาใส่ตานี่นำ
อืมโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ่าวต้น <laughs> เอาเว้าเอาไหมเออให้อธิบายเบิ่งว่ามีเห็ดหยังเนี่ย
อ่ามีเห็ดส้มครับ ดอกนี้เอกตานี่ส่วนหลายจะเป็น ละโงกบาน
อืม
แล้วก็เห็ดส้ม ตัวเอกตานี่ก็ละโงกจูมครับแล้วก็เห็ดเขาไข่
อืม
เห็ดเขียวเห็ดส้มก็มีครับ
หลากหลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นครับหลากหลายชนิดเลยครับเห็ดเท่า
อืมมื้อนี้ได้อย่างหลายเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นที่เมืองเฮือนแม่ซ่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับ ฮักหน่อยๆก็ฮักทั้งนั้นครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ ไป